ฟันธงให้แล้วนะครับงวดประจำวันที่2มกราคมนะครับ2569นะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับปี2569นะครับก็คือ2ตัวล่างนะครับ หลัก10นะครับปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลผมฟันธงไปที่เลข6กับเลข8นะครับติดหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข6กับเลข8เอาไว้เลยนะครับงวดประจำวันที่2มกราคมนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ2569ครับก็สวัสดีคอหวยทุกท่านนะครับที่ดูที่ติดตามกันนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับเรียนรู้หลักการคำนวณสดสูตรหวยรัฐบาลนะครับแต่ละงวดผมก็จะมีสูตรดีๆข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคอหวยทุกท่านนะครับที่ชอบหลักการคิดหลักการคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ2มกราคมนะครับงวดหน้านะครับหวยออกวันที่2มกรานะครับ แต่ก่อนหวยจะออกวันที่30ธันวานะครับเดือนธันวาจะออก3ครั้งนะครับแต่งวดหน้านะครับก็คือ2มกรานะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ2569นะครับผมฟันธงไปที่เลข6กับเลข8นะครับฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข6เลข8เอาไว้เลยนะครับงวดประจำวันที่2มกราคมนะครับปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาสูตรไปพร้อมๆกันนะครับหลัก10นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลผมฟันธงไปที่เลข6กับเลข8จับคู่หลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับแต่ละงวดจะจับคู่แล้วจะได้2หาง2เบอร์นะครับ2ชุดทุกงวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับวิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเลยนะครับ จงโชคดีมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะครับติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับคำนวณสดหวยรัฐบาลนะครับเป็นช่องของผมโดยตรงนะครับเข้าไปติดตามได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจต่อๆไปด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกด Subscribe เอาไว้นะครับเวลาผมมีข้อมูลใหม่ๆก็จะได้รับข้อมูลโดยทั่วหน้ากันนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับ52นะครับ16ธันวาคมนะครับก็ได้มา3ใบนะครับหวยชุดนะครับได้มา3ใบนะครับเดี๋ยว52มาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ท้ายๆคลิปนะครับผมจะฟันธงให้นะครับ หลัก10 6กับ8หลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยได้เลขอะไรนะครับท้ายๆคลิปผมจะจับคู่ให้นะครับ มาดูวิธีคิดหลัก10นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะให้วางปีพศ 2569 นะครับวางปีพศปีหน้าจะถึงนี้นะครับ2569 นะครับอันนี้เป็นสูตรต้อนรับปี 69 นะครับสามารถ ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ 2569 นะครับวางทุกครั้งเลยนะครับเลข2เราจะตัดทิ้งนะครับเราจะไม่นำมาใช้คำนวณนะครับเอาเฉพาะ3ตัวข้างหลัง569นะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับวางโค้ดตายตัว2569ทุกครั้งนะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับอันนี้คือรางวัลที่1 2ตัวล่างนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ตัวหน้าครั้งที่2แล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ ใช้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับขออภัยนะครับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ1บวก0ได้1ดึง1มาวางนะครับ1บวก0นะครับบวกกันก็จะได้1ดึง1มาวางนะครับต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข6นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับเป็นเลข4ดึง4มาวางนะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายเป็นกุญแจสำคัญนะครับเลข8ตัวนี้มาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็คือผมเขียนอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนของรางวัลที่1นะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างต้องบวกด้วย5แต้มก่อนทุกครั้งเลยนะครับตำแหน่งหลักแสนนะครับคือตำแหน่งตรงนี้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับต้องบวกด้วย5แต้มก่อนทุกครั้งนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข3นะครับ3บวก5นะครับต้องบวกด้วย5ก่อนนะครับ3บวก5ได้8ดึง8มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับ พอได้ตำแหน่งตัวแปรสำคัญเสร็จแล้วนะครับผมใช้บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันนะครับ8บวก5ได้13ก็คือ3นะครับหลักการคำนวณเวลาบวกได้2หลักขึ้นไปนะครับตัวข้างหน้านะครับหลักข้างหน้าเราจะตัดทิ้งเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับยังบวกได้10ก็คือ0บวกได้11ก็คือ1บวกได้12ก็คือ2บวกได้15ก็คือ5บวกได้18ก็คือ8บวกได้20ก็คือ0นะครับเลขข้างหน้าเราจะตัดทิ้งเลยเอาเฉพาะตัวข้างหลังนะครับอันนี้คือหลักการคำนวณนะครับ8บวก5ได้13ก็คือ3 4บวก6ได้10 10ก็คือ0นะครับแล้วก็1บวก9ได้10 10ก็คือ0นะครับหลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ3บวก0ได้3นะครับ3บวก0ก็จะได้3จะได้เด่นตัวแรกเป็นเลข3นะครับหลังจากนั้นผมจะให้บวก2แต้มนะครับหรือว่าเพิ่ม2แต้มนะครับ3เพิ่ม2ได้5นะครับก็จะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลก็คือ3กับ5นะครับ2ตัวมาตัวนะครับหลัก10นะครับ2ตัวมาตัวนะครับได้เด่นเป็นเลข3กับเลข5นะครับความน่าจะเป็นน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลในงวดต่อไปนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับ สามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับทำตามที่ผมอธิบายนะครับ วางโค้ดตายตัว 2569 เหมือนเดิมนะครับปีพ.ศ. ปีหน้านะครับเลข2เราจะตัดทิ้งนะครับไม่นำมาใช้คำนวณนะครับ ตัวที่จะมาบวกกับเลข9นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับหลักหน่วยเป็นเลข8ดึงมาวางนะครับต่อไปตัวที่จะมาบวกกับเลข6นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลัก10กับหลักหน่วยของ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ10หน่วยนะครับ2ตัวล่างรัฐบาลบวกกันเลยนะครับ8บวก7ได้15ก็คือ5ดึง5มาวางนะครับ เลข4มาได้ยังไงนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับ ผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับเยอะตำแหน่งหน่อยนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับอย่างหลัก10ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับใช้ตำแหน่งเดียวแล้วก็บวก5แต้มนะครับส่วนหลักหน่วยผมใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางนะครับอย่างงวดนี้ ได้4นะครับ4บวก5ได้9นะครับแล้วก็5บวก6ได้11ก็คือ1นะครับ8บวก9ได้17ก็คือ7นะครับหลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ9 9บวก1ได้10 10ก็คือ0นะครับ0บวก7ก็จะได้7นะครับฟันธงไปที่เลข7ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับ มาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยฟันธงไปที่เลข7ตัวเดียวนะครับตั้งเลข7ไว้2ตัวนะครับ ไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับส่วนหลัก10ผมฟันธงไปที่เลข3กับเลข5นะครับ วางข้างหน้าได้เลย37 57นะครับคำนวณวันที่1พฤศจิกายนนะครับไปออกงวดต่อไปวันที่16พฤศจิกายนนะครับ2568นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ37นะครับมา37นะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับจับคู่แล้วจะได้2หาง2เบอร์นะครับมาในชุดแรกนะครับ37เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆนะครับ เอามาดูงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทำงวดหน้าให้ดูนะครับเตรียมกระดาษปากกาไว้จดแล้วไปหยิบลอตเตอรี่เผื่อมีโชคมีลาภถูกรางวัลกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับโค้ดตายตัวปี 2569 นะครับพ.ศ. ปีหน้าจะถึงนี้นะครับให้วางทุกครั้งเลยนะครับเป็นโค้ดตายตัวทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ2569 เลข2ตัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับผมใช้อยู่2ตำแหน่งบวกกันนะครับใช้หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับวิธีคิดหลัก10นะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับผมใช้หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับเป็นเลข1ดึงมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2เป็นเลข0 1บวก0ก็จะได้1ดึง1มาวางนะครับอย่างงวดนี้8บวก9ได้17ก็คือ7ดึง7มาวางนะครับต่อไปตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข6นะครับอย่างงวดที่แล้วผมใช้3ตัวหน้านะครับหลักร้อยนะครับครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าหลักร้อยครั้งที่1นะครับงวดที่แล้วเป็นเลข4ดึง4มาวางนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข6ดึง6มาวางนะครับก็คือหลักการคำนวณนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับตัวเลขแต่ละงวดอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้มาคำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอันนี้คือหลักการคำนวณนะครับผมจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้มาคำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายเป็นกุญแจสำคัญนะครับเลข9มาได้ยังไงนะครับ ผมใช้หลักแสนนะครับผมเขียนอธิบายอย่างละเอียดนะครับหลักแสนของรางวัลที่1นะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างต้องบวกด้วย5แต้มก่อนทุกครั้งนะครับอย่างงวดที่แล้วหลักแสนเป็นเลข3 3บวก5ก็จะได้8ดึง8มาวางนะครับอย่างงวดนี้หลักแสนเป็นเลข4 4บวก8นะครับ4บวก8ได้12นะครับ ขออภัยนะครับหลักแสนเป็นเลข4นะครับต้องบวก5แต้มก่อนทุกครั้งนะครับ ขออภัยนะครับบวก5แต้มทุกครั้งเลยนะครับ4บวก5ได้9ดึง9มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับ บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันเลยนะครับ9บวก5ได้14ก็คือ4 6บวก6ได้12ก็คือ2นะครับ7บวก9ได้16ก็คือ6นะครับหลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัว4บวก2ได้6นะครับ6บวก6ได้12ก็คือ2พอได้เด่นตัวแรกเป็นเลข2ผมจะให้เพิ่ม2แต้มนะครับ2เพิ่ม2ได้4นะครับอย่างงวดที่แล้ว บวกแล้วได้เด่นตัวแรกเป็นเลข3 3เพิ่ม2ได้5นะครับอย่างงวดนี้ บวกแล้วได้2 2เพิ่ม2ได้4นะครับก็จะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10ก็คือ2กับ4นะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นเป็นลอยได้เลยนะครับวางปีพ.ศ. 2569เหมือนเดิมนะครับ เลข2ตัดทิ้งนะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเป็นเลข2ดึงมาวางนะครับมาดูวิธีคิด หลักหน่วยนะครับงวดที่แล้ว ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับใช้ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับงวดที่แล้วเป็นเลข8ดึง8มาวางนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข2ดึง2มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10กับหลักหน่วยของ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับบวกกัน8บวก7ได้15ก็คือ5ดึง5มาวางนะครับอย่างงวดนี้3บวก7ได้10 10ก็คือ0ดึง0มาวางนะครับก็คือใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับเลข0มาได้ยังไงนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับจะมีบุคคลบางกลุ่มเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีร็อกซ์ก๊อปปี้วางตามแผงหนังสือนะครับหรือว่าเอาไปโพสต์ไปลงในโลกโซเชียลนะครับผมไม่แนะนำนะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับมีที่มาแน่นอนนะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับทักสอบถามข้อมูลโดยตรงกับผมได้นะครับยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับ add ไลน์ได้เลย ID Line 0837568478 นะครับ 0837568478 หรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ 0837568478 ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับสำหรับคอหวยทุกท่านที่ชอบหลักการคิดหลักการคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทักขอรับข้อมูลทางไลน์ได้เลยนะครับยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับ งวดนี้ได้0นะครับ0บวก5ได้5นะครับ0บวก6ได้6นะครับแล้วก็2บวก9ได้11ก็คือ1นะครับหลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ5บวก6ได้11 11ก็คือ1นะครับ1บวก1ก็จะได้2นะครับฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับมาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ตั้งเลข2ไว้2ตัวนะครับ ส่วนหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข2กับเลข4นะครับ จับคู่แล้วจะได้2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับ22 42นะครับคำนวณวันที่16พฤศจิกายนนะครับไปออกงวดต่อไปวันที่1ธันวาคมนะครับ2568นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ2 2นะครับมา2 2นะครับมาเบิ้ลนะครับมาเบิ้ลนะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาในชุดแรกนะครับเข้าตรงๆนะครับ2 2นะครับไม่ต้องกลับนะครับ2 2ไม่ต้องกลับนะครับเลขเบิ้ลนะครับ อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมานะครับอดีตผ่านไปแล้วนะครับมาดู หมาดๆเลยนะครับผมได้ไปหยิบลอตเตอรี่มาได้ ชุดหนึ่งนะครับ52มาได้ยังไงนะครับที่จริง52ก็เพิ่งออกนะครับแต่ออกข้อมูลข้างบนนะครับ ก็มาอีกนะครับ52นะครับ วางโค้ดไตตัวปีหน้าครับ2569เหมือนเดิมนะครับเลข2เราตัดทิ้งนะครับตัวที่จะมาบวกกับเลข9นะครับใช้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ3บวก5ได้8ดึง8มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับหลักร้อยเป็นเลข6ดึง6มาวางนะครับเลข9มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักแสนของรางวัลที่1นะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างบวก5แต้มทุกครั้งนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข4นะครับก็คือ4บวก5นะครับ4บวก5ก็จะได้9ดึง9มาวางนะครับอันนี้คือที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญผม เฉลยอธิบายอย่างละเอียดนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ บวกเป็นแนวตั้งนะครับ9บวก5ได้14ก็คือ4นะครับ6บวก6ได้12ก็คือ2นะครับแล้วก็8บวก9ได้17ก็คือ7นะครับ รวมทั้ง3ตัวนะครับ4บวก2ได้6นะครับ6บวก7เป็น13ก็คือ3เพิ่ม2เป็น5นะครับจะได้เด่น2ตัวมาตัวปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ3กับ5นะครับความน่าจะเป็นน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10นะครับคือตำแหน่งตรงนี้ในงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับวางปีพศ2569นะครับปีพศหน้าจะถึงนี้นะครับเลข2ตัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9ให้ใช้หลังตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเป็นเลข9ดึงมาวางนะครับต่อไปใช้ตำแหน่งหลัก10กับหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลบวกกัน2บวก2ได้4ดึง4มาวางนะครับ เลข9มาได้ยังไงนะครับผมใช้จากรอนใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับอย่างงวดนี้ได้9นะครับ9บวก5ได้14ก็คือ4นะครับ4บวก6ได้10ก็คือ0นะครับแล้วก็9บวก9ได้18ก็คือ8นะครับรวมทั้ง3ตัวนะครับ4บวก0ได้4นะครับ4บวก8ได้12ก็คือ2ฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับ มาดูวิธีจับคู่นะครับหลักหน่วยฟันธงไปที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ตั้งเลข2ไว้2ตัวนะครับส่วนหลัก10นะครับผมฟันธงไปที่เลข3กับเลข5นะครับ จับคู่แล้วจะได้2หาง2เบอร์ทุกงวดนะครับ32 52นะครับคำนวณวันที่1ธันวาคมนะครับไปออกงวดต่อไปวันที่16ธันวาคมนะครับ2568นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับปี68นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับ52นะครับมา52นะครับจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับมาในชุดที่2นะครับ52เข้าตรงๆนะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับได้มา3ใบนะครับได้มา3ใบนะครับเป็นหวยชุดนะครับงวด16ธันวาคมนะครับ2568นะครับ52นะครับได้มา3ใบนะครับ มาดูงวดหน้าแล้วกันนะครับอดีตผ่านไปแล้วมาดูอนาคตแล้วกันนะครับที่ผมฟันธงนะครับ งวดประจำวันที่2มกราคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับฟันธง2ตัวล่างรัฐบาลนะครับผมให้เด่นปักหลัก10นะครับปักหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับให้6กับ8นะครับลองพิจารณาดูนะครับ6กับ8นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข6กับเลข8เอาไว้นะครับแต่บางครั้งอาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักหน่วยนะครับแต่ ภายใน2หลักนะครับหลัก10กับหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลให้ติดเลข6กับเลข8เอาไว้เลยนะครับงวดวันที่2มกราคมนะครับต้อนรับปีใหม่ปี2569นะครับ วางโค้ดตายตัวนะครับปีพ.ศ. 2569นะครับเหมือนเดิมนะครับเลข2เราตัดทิ้งเลยนะครับ ตำแหน่งที่จะมาบวกกับเลข9นะครับให้ใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ดึงมาบวกกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ1บวก9ได้10 10ก็คือ0ดึง0มาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1เป็นเลข4ดึงมาวางนะครับเลข2มาได้ยังไงนะครับก็คือผมเขียนอธิบายอย่างละเอียดนะครับหลักแสนของรางวัลที่1บวก5แต้มทุกครั้งนะครับหลักแสนรางวัลที่1เป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับต้องบวกด้วย5แต้มก่อนทุกครั้งนะครับอย่างงวดนี้เป็นเลข7ก็คือ7บวก5ได้12ก็คือ2ดึง2มาวางนะครับ บวกเป็นแนวตั้งนะครับคู่ใครคู่มันนะครับ2บวก5ได้7 4บวก6ได้10ก็คือ0นะครับ0บวก9ได้9นะครับหลังจากนั้นให้รวมทั้ง3ตัวนะครับ7บวก0ได้7 7บวก9เป็น16ก็คือ6นะครับเพิ่ม2เป็น8นะครับฟันธงไปที่เลข6กับเลข8นะครับงวดประจำวันที่2มกราคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับต้อนรับปี69นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลข6กับเลข8เอาไว้เลยนะครับฟันธง หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับแต่บางครั้งอาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักหน่วยนะครับก็คือภายใน2หลักนะครับหลัก10นะครับคือตำแหน่งตรงนี้แล้วก็หลักหน่วยนะครับให้ติดเลข6กับเลข8เอาไว้นะครับ ฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับงวด2มกราคมนะครับ2569นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับวางปีพ.ศ. 2569นะครับเลข2ตัดทิ้งนะครับใช้ตำแหน่งหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2ดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลัก10กับหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลบวกกันนะครับ5บวก2ได้7ดึง7มาวางนะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายเป็นกุญแจสำคัญนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือจะมีบุคคลบางกลุ่มเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีล็อกก๊อปปี้วางตามแผงหนังสือนะครับหรือว่าลงในโลกโซเชียลโพสในโลกโซเชียลผมไม่แนะนำนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่3ตำแหน่งนะครับ ใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็บวกเป็นแนวตั้งลงไปนะครับผลลัพธ์ตรงนี้บวก5ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับแล้วก็7บวก6ได้13ก็คือ3นะครับ6บวก9ได้15ก็คือ5รวมทั้ง3ตัวนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตัวเดียวมาตัวเดียวไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับฟันธงนะครับงวดวันที่2มกราคม69นะครับหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวผมฟันธงว่าเลขสวยมากเลยนะครับ หลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวฟันธงว่าเลขสวยมากเลยนะครับแต่ ผมก็ได้จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใน20ชุดนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้า หลัก10นะครับเป็นเลข6นะครับก็จะได้60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะครับแต่ถ้า หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลเป็นเลข8นะครับ ก็จะได้80 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะครับก็คือจะอยู่ใน20ชุดนะครับฟันธงให้ก่อนออกเหมือนเดิมนะครับกลับตัวไปมาก็จะ40ชุดมันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่ง ตัวแปรสำคัญนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมใช้จากตรงไหนบวกกันบ้างมีที่มาแน่นอนนะครับใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับเพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับจาก20ชุดจะเหลืออยู่แค่2ชุดนะครับ จาก20ชุดจะเหลืออยู่แค่2ชุดนะครับ ฟันธงนะครับจาก20ชุดนะครับจะเหลืออยู่แค่2ชุดนะครับเพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญตำแหน่งตรงนี้นะครับผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่3ตำแหน่งบวกกันนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งตัวแปรสำคัญนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ ID Line 0837568478นะครับ0837568478หรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ0837568478ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับที่ทักเข้ามานะครับอันนี้เป็นข้อมูล2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคอหวยทุกท่านที่ชอบหลักการคิดหลักการคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับและก็ทางนี้ทางนั้นที่ผมนำเสนอตรงนี้ก็ไม่ได้มายุยงหรือว่าส่งเสริมให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในทางที่ผิดกฎหมายนะครับซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะครับซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะครับและก็อย่างที่ผมเรียนนะครับหลักการคำนวณคือความน่าจะเป็นนะครับมีถูกมีผิดนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับเราใช้หลักสถิติมาคำนวณนะครับมันอยู่ที่สูตรอยู่ที่ตำราของแต่ละอาจารย์หยิบยื่นมามันกำลังเดินหรือไม่เดินนะครับอย่างข้อมูลตรงนี้ผมคัดกรองอย่างดีนะครับ7งวดแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับงวดหน้าผมก็มั่นใจเป็นงวดที่8นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอฟังผลอีกทีหนึ่งนะครับ2มกราคมนะครับกองสลากจะเป็นผู้ตัดสินนะครับ ก็ให้มีความสุขกับการคำนวณนะครับแล้วก็ให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ